ยทาสีเธอก็บอกว่าเพราะดิฉันเนี่ยไม่มีทรัพย์หรือนาง ทาสีของพระสมาโทษค่ะท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนางกาลีใช่ป่ะคะนางก็บอกว่าดิฉันไม่มีทรัพย์ เพราะอะไรเพราะไม่ได้สละไงนะคะอามิสบูชาต้องสละทรัพย์ต้องสละกิเลสภายในโลภะภายในโทสะภายในโลภะภายในคือสละเพื่อ ถวายวัตถุทานอันประณีตใช่ไหมคะแม่ส้มมาส่องดูนี่ เห็นไหมคะมีรัตนะหลากหลายเห็นไหม
อืมสาธุสาธุ
นี่แล้วพระเจดีย์ถูกล้อมรอบด้วยรัตนะด้วยใช่ไหม
สาธุใช่เจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะ ดอกไม้เนี่ยจริงๆเนี่ยเรามีดอกไม้หลากหลายนะคะแต่ว่าเราจะโปรยปลายบูชาด้วยนะคะส่วนหนึ่งก็จัด ขอเพิ่มนะคะมาจัดประดับตกแต่งตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำเหล่านี้มีเหตุมีผลทั้งนั้นค่ะเราจะบอกว่ามามือเปล่าใช่ค่ะสะดวกด้วยถูกไหมคะแต่ว่า